เราไปต่อด้วยกันในข้อที่ 4 เพื่อนที่ดีจะต้องมีอะไรคะมีความกล้าหาญ กล้าหาญอะไรคะข้อที่ 21 22 พวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีจึงคิดในใจว่าคนนี้พูดหมิ่นประมาทพระเจ้าเขาเป็นใครกันใครจะอภัยบาปได้นอกจากพระเจ้าเท่านั้นแต่เมื่อพระเยซูทรงทราบความคิดของพวกเขาพระองค์จึงตรัสกับเขาว่าทำไมท่านทั้งหลายจึงคิดในใจอย่างนี้ ถามว่าทำไมต้องมีความกล้าหาญ เพื่อนสี่คนนี้ต้องทำเหตุการณ์บางอย่างที่เสี่ยงตายแถมเสี่ยงกับการถูก นินทา ซุบซิบว่าร้ายเพราะในเวลานั้น มีคนที่จ้องจับผิดพระเยซูคริสต์นั่งล้อมๆอยู่นั่นก็คือคนที่เป็นธรรมจารย์และฟาริสี เพื่อนที่ดีจึงเป็นเพื่อนที่มีความกล้าหาญเขากล้าที่จะทำสิ่งเหล่านี้ท่ามกลางฝูงชนแล้วก็ไม่แคร์ด้วยว่าธรรมจารย์กับฟาริสีจะว่าอะไรเขา แล้วก็ไม่ได้แคร์ด้วยว่าสิ่งที่เขาทำไปจะถูกธรรมจารย์และฟาริสีเนี่ยสวนกลับมาว่าทำอะไร และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นว่าถ้าเรามีเพื่อนแบบนี้ขอให้เรารักษาไว้เขามีความกล้าหาญในการทำบางสิ่งบางอย่างโดยไม่สนใจสายตาคนอื่น เพราะเขารู้ว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้านำให้เขาทำเป็นความกล้าหาญในความเชื่อบางครั้งคนแห่งความเชื่ออาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ไม่แคร์ใครไม่ฟังใครแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เราต้องมั่นใจว่าเรากำลังทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าทำในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเมื่อเรามั่นใจอย่างนั้นแล้วเวลาเราถูกโจมตีเมื่อไหร่เราจะมีเสาหลักอยู่ในใจของเราว่าเราทำไปเพราะอะไร จะมีมนุษย์ รอบๆตัวเราที่บางทีบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมาดึงให้เราเขวหรือทำให้เรารู้สึกว่าเรากลัวว่าเขาจะพูดอะไรเกี่ยวกับเราเราเป็นห่วงว่าเขาจะคิดอะไรเกี่ยวกับเราเราคิดว่าเขาจะอะไรยังไงกับเราแต่เพื่อนไม่ได้ห่วงเลยค่ะเพื่อนเขาไม่ได้ห่วงว่าธรรมจารย์กับฟาริสีจะคิดอะไรกับเขาหรือจะว่ากับเขาแต่ตอนนั้นเขาเห็นแล้วแหละเพราะว่า ในพระคัมภีร์มาระโกอีกตอนหนึ่งเนี่ยในเหตุการณ์เดียวกันน่ะได้บันทึกว่าธรรมจารย์กับฟาริสีก็ซุบซิบมีการพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นด้วยว่าเอาละดูสิทำไมอยู่ๆพระเยซูจะมายกโทษบาปแล้วดูซิคนนี้อยู่ๆลงมาจะมาให้การรักษา ดังนั้นแล้วถ้าเราเป็นเพื่อนเราต้องมั่นใจแล้วก็ไปต่อถ้าเราจะมีเพื่อนอย่างนั้นขอให้เรามีเพื่อนที่ ไม่แคร์ใครถ้าเขาแคร์พระเจ้าเป็นหลักแล้วก็ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและท้ายที่สุดขอบคุณพระเจ้าจากคนง่อยคนนี้ ขอนิยามศัพท์ให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน คนง่อยคนนี้จากคนติดเตียงกลายเป็นคนติดตามเราไปดูสไลด์ถัดไปเราไปเห็นภาพของเขาลูกาบทที่5ข้อ24ถึง25แต่ทั้งนี้เพื่อให้พวกท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะยกโทษบาปได้พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่าเราสั่งท่านว่าจงลุกขึ้นยกที่นอนและกลับไปที่บ้านของท่านทันใดนั้นเขาก็ลุกขึ้นต่อหน้าทุกคนยกที่นอนและกลับบ้านพร้อมกับถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เห็นไหมคะว่าพระคัมภีร์บอกว่า เขาเองอยู่ติดที่นอนมาตลอดชีวิต จากคนติดเตียงใช่ไหมคะ กลายเป็นคนติดตามเมื่อเขากลับไปเขาก็สรรเสริญและถวายเกียรติพระเจ้าเขาก็ไปพูดจนกระทั่งคนก็เห็นว่าอ๋อนี่คือการอัศจรรย์มันชีวิตของเราบางทีเราอาจจะเคยอยู่บนที่นอนเราเห็นภาพชายคนง่อยคนนี้เมื่อเขาพบพระเยซูคริสต์ตำแหน่งเขาเปลี่ยนไหมคะ เมื่อก่อนเขาอยู่บนเตียง แต่ตอนนี้เป็นไงคะเตียงไปอยู่บนตัวเขาแล้ว เราเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ เมื่อก่อนก่อนไปพบพระเยซูคริสต์เขาอยู่บนเตียงแต่พบพระเยซูคริสต์ปุ๊บเตียงไปอยู่บนตัวเขา เรามองเห็นแล้วเราคิดถึงอะไรในชีวิตเราไหมคะว่าเมื่อเรามาพบพระเจ้าตำแหน่งบางอย่างในชีวิตของเราเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะหรือก็ยังเหมือนเดิมเชื่อพระเจ้าเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าชีวิตก็ไม่เคยเปลี่ยนอะไรที่แย่ก็ยังเท่าเดิมไม่เปลี่ยนเลยนั่นหมายความว่าเราเป็นคนติดเตียงตลอดชีวิตค่ะพระเจ้าไม่อยากให้เราเป็นอย่างนั้นพระเจ้าไม่อยากให้เราเป็นผู้เชื่อที่ติดเตียงตลอดชีวิต เตียงเคยอยู่ใต้ตัวเราก็อยู่อย่างนั้นแหละมานมัสการโบสถ์ก็ตัวเราก็อยู่บนเตียงคือติดเตียงตลอดชีวิตเชื่อพระเจ้าแต่เรายังเป็นเชื่อคนเชื่อพระเจ้าแบบคนติดเตียง ขอเราลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วยกที่นอนให้อยู่เหนือเรา และเปลี่ยน ชีวิตของคนที่ตามพระเจ้าจะมีการเปลี่ยนและเป็นการเปลี่ยนที่คนจะเห็นได้ด้วย ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นแต่สำคัญที่สุด ขอปิดท้ายด้วยสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าไม่ว่าเราจะพยายามมองหาหรือมีเพื่อนที่ดีแค่ไหน เรารู้จักคบหาเพื่อนที่ดีเท่าไหร่ ขอให้เราเองมีพระเยซูคริสต์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด สังเกตหัวข้อวันนี้ไหมคะที่ฉันตั้งหัวข้อว่าใครคือเพื่อนที่ดี แค่ดีเฉยๆแต่ยังไม่ที่สุดเพราะเรารู้ว่าเพื่อนที่ดีที่สุดคือใครคะพระเยซูคริสต์ถูกต้องค่ะ เรามีเพื่อนที่ดีแต่ขอให้เพื่อนที่ดีที่สุดของเราคือพระเยซูคริสต์เพราะว่าถ้าเรามีพระเยซูคริสต์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเราจะมีวิจารณญาณหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ภาษาคนทั่วไปเขาเรียกว่าเซนส์ในการเลือกเพื่อนเอง ขอให้เราให้พระเยซูคริสต์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดและติดตามพระองค์ไปและเราจะไม่ติดเตียงเอเมนนะคะ เราเป็นคริสเตียนติดเตียงอยู่หรือเปล่าคะ ต้องใครๆต้องมาช่วยเราใครๆต้องมาสนใจเราใครๆต้องมาใส่ใจเราใครๆต้องมาทำให้เราใครๆต้องอะไร โอ้สนใจเรา เมื่อก่อนเพื่อนต้องหามเขาขึ้นไปหาพระเยซูคริสต์ตอนนี้เขาแบกที่นอนเราวิ่งกลับบ้านได้เลยค่ะ เราวิ่งหรือยังคะหรือยังติดเตียงอยู่ การคบเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะที่ฉันบอกชอบพระวจนะของพระเจ้า เราเห็น เรามีเพื่อนแบบไหนและเราจะเป็นเพื่อนแบบไหนอยากให้เรามองในมุมกลับสองมุมเราเป็นเพื่อนแบบไหนขอให้เราเป็นเพื่อนที่พยายามจะดึงคนอื่นเป็นเพื่อนที่ดึงคนที่เพื่อนเราอาจจะยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าไม่เป็นไร พูดกับเขาไปพูดกับเขาไปหว่านไปเรื่อยๆบางทีการหว่านเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเกิดผลแต่เราก็พูดไปเรื่อยๆชวนเขามาโบสถ์หรือหนุนใจเขาด้วยพระคัมภีร์หรือว่าบอกเขาว่าอธิษฐานเผื่อนะพระเจ้าช่วยได้พระเยซูช่วยได้พูดไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเราก็ไม่รู้หรอกเป็นพระวจนะที่จะเกิดผลในวันไหนเพราะว่าพระคัมภีร์บอกคนที่เกิดผลไม่ใช่หน้าที่ของเรา เป็นพระเจ้าเท่านั้นเราจะเป็นเพื่อนแบบไหนและเราจะมีเพื่อนแบบไหนขอให้เรา กลับไปที่จุดเริ่มต้นคืออะไรคะให้พระเยซูคริสต์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราค่ะ เอเมนไหมคะขอบคุณพระเจ้าและเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเราจะได้เห็นสิ่งที่ เหลือเชื่อค่ะ ใครอยากเห็นสิ่งที่เหลือเชื่อบ้างคะ อยากเห็นดิฉันก็อยากเห็นมีหลายอย่างที่เหลือเชื่อ ไม่รู้จะเชื่อยังไงแล้วเหมือนกันค่ะแต่เรารู้ในพระเจ้าเราจะได้เห็นสิ่งที่เหลือเชื่ออธิษฐานด้วยกันตอนนี้นะคะ ขอพระเจ้าช่วยเรานำเรา ถ้าเรากำลังมีเพื่อนที่ไม่ได้เข้าในเงื่อนไขนี้เลยนะคะ ไม่พยายามให้เราติดกับพระเจ้าหรือไม่มีความเชื่อพยายามจะดึงเราออกจากความเชื่อ ขอเราอธิษฐานระวังที่เราจะมีเพื่อนเพราะเพื่อนคืออิทธิพลที่จะมีผลกับความคิดจิตใจรวมถึงจิตวิญญาณของเรา ขอพระเจ้าให้เรามองเห็นว่าพระเยซูคริสต์คือเพื่อนที่ดีที่สุด พระองค์คือเพื่อนที่เราเองนั้นปรารถนาที่สุดและพระองค์คือเพื่อนที่จะช่วยเราในทุกเวลาเป็นเพื่อนที่สัตย์ซื่อกับชีวิตของเราไม่เคยทำร้ายเราไม่เคยทำให้เราผิดหวังหรือเสียใจแต่ท้ายที่สุดแล้วเราทั้งหลายก็มองเห็นว่าพระองค์เมื่อเราเห็นเป็นพระองค์เป็นเพื่อนเราต้องเห็นพระองค์เป็นจอมเจ้านายเราจะยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าและเราจะเป็นคนนั้นที่พระเจ้าจะใช้เราและนำเราพระบิดาเจ้าข้าข้าพงษ์ทั้งหลายจึงขอบคุณพระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำเราให้เรามีสติปัญญาในการเลือกเพื่อนมีสติปัญญาในการคบคน ขอพระเจ้านำเราให้เราแยกออกว่าใครคือแกะใครคือหมาป่า เพื่อเราจะไม่หลงไปจากการถูกกัดกินจากผีมารซาตานที่เข้ามาในคราบของหมาป่า และเมื่อเรามีพระเจ้าองค์เดียวมีพระเจ้าสูงสุดมีพระเจ้าที่แท้จริงเราจะรู้เลยว่าพระเจ้าจะให้สติปัญญากับเราในการดำเนินชีวิต